สงกรานต์ปีนี้นะคะเปรี้ยวเตรียมชุดสำหรับใส่สงกรานต์แล้วค่ะเนี่ยค่ะเป็นผ้าใช้ผ้าตัวลายชบานะคะลายดอกชบาที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะมาตัดเป็นชุดที่เปรี้ยวใส่นะคะ เป็นไงบ้างช่วยคอมเมนต์กันมาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะว่าได้ไหมชุดนี้เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าเอ๊น้องเปรี้ยวช่วงสงกรานต์น่ะพี่อยากได้ชุดใส่ตักบาตรทำบุญนะคะถามกันเข้ามาเยอะอ่าเปรี้ยวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะหาชุดไปทำบุญเหมือนกันนะคะโดยที่ใช้ชุดนี้นะคะเพื่อนๆว่าไงบ้างพี่ๆว่าไงบ้าง ทักกันเข้ามาบอกได้นะคะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราวันนี้เปรี้ยวมีผ้าตัวที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะลายดอกชบานะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทแนะนำเลยไว้ใส่ช่วงสงกรานต์นะคะช่วงนี้สั่งผ้าเปรี้ยวยังทันนะเอาไปตัดทันนะคะมียี่สิบกว่าสีนะกว้างสองเมตรตัวนี้เปรี้ยวใช้ผ้าสองผืนนะตัดชุดนี้นะตัวเสื้อหนึ่งผืนผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะใช้ผ้าลายเดียวกันสีเดียวกันมาตัดนะคะเดี๋ยวเราเริ่มสีแรกกันเลยนะคะสีขาวนะสีขาวตัวนี้จะเป็นน้ำเงินนะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทกว้างสองเมตรนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัดเป็นชุดก็ได้ค่ะใส่ตักบาตรนะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะต่อไปนะคะเป็นสีขาวเหมือนกันนะคะเป็นโทนขาวนะเป็นโทนขาวนะคะ อ่า ปลายสีแดงนะคะตัวนี้นะสีขาวปลายสีแดงนะสวยมากนะคะกว้างสองเมตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทลายน้อยๆนะคะลายไม่เยอะถ้าใครวางลายไม่เป็นนะคะวางลายแบบของเปรี้ยวก็ได้นะคะตัวนี้นะเอาเชิงมาเล่นด้านหน้านะคะเอาเชิงมาเล่นด้านหน้านะแล้วก็ตัด แบบนี้ก็ได้นะคะอยู่ที่ใครชอบแบบไหนนะคะแต่ถ้าคิดไม่ออกแบบของเปรี้ยวได้เลยต่อไปเป็นพื้นขาวดำนะคะปลายดำนะ พื้นขาวปลายดอกสีดำนะคะตัวนี้ใช้งานสีดำได้นะคะ จ้ะ สีขาวนะคะตัวนี้นะขาวปลายดำนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะคะต่อไปนะคะเป็นสีเทานะคะ สีเทานะ สีเทาดอกชมพูนะสวยมากๆเลยนะคะสีเยอะมากนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สีเทานะคะตัวนี้นะต่อไปเป็นสีฟ้าอมเขียวนะ เป็นสียอดนิยมเลยตัวนี้นะฟ้าอมเขียวนะ สวยมากเลยนะคะฟ้าอมเขียวนะตัวนี้นะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสั่งด่วนเลยนะคะ สีมาเยอะมากแต่ว่าของไม่ได้เยอะมากนะคะสีเยอะแต่ว่ารอบนี้นะ สีเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์นะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเขียวมิ้นท์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียวมรกตนะคะตัวนี้นะ เป็นเขียวมรกตนะคะ นานๆมาทีนะเขียวมรกตสวยมากค่ะเขียวมรกตนะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะต่อไปเป็นสีแดงเปลือกมังคุดนะคะ แดงเปลือกมังคุดนะตัวนี้นะ ปลายจะออกชมพูอมม่วงนะตัวนี้นะเป็นแดงเปลือกมังคุดนะสีเยอะมากนะคะ อ่าตัวนี้สวยเหมือนกันนะคะตัดทั้งชุดก็สวยนะตัวนี้ต่อไปเป็นแดงเบอร์กันดี้จ้ะ เป็นแดงเบอร์กันดี้นะคะ สีเยอะมาก แดงเบอร์กันดี้นะคะตัวนี้ต่อไปเป็นสีแดงถ้าใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีแดงนะคะตัวนี้นะ สีแดงนะคะ สีแดงก็สวยนะคะตัดทั้งชุดนะ ถ้าใครคิดไม่ออกตัดแบบของเปรี้ยวได้เลยนะคะตัวนี้เป็นลายชบาผ้าตัวเดียวกันเลยใช้ผ้าสองผืนนะคะต่อไปเป็นสีส้มนะคะเอาไม่ใช่แดงอมส้มนะคะตัวนี้ เป็นสีแดงสดเลยนะตัวนี้นะ ใครชอบสีแดงก็ตัวนี้ได้เลยเป็นแดงอมส้มแดงสดนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะ สีส้มก็สวยนะ สีส้มนี้ไม่มืดนะเพราะว่าถ้าใครใส่ไม่มืดนะตัวนี้นะเป็นส้มที่สวยเลยแหละสีนี้นะคะ สีส้มนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นผ้ากว้างสองเมตรนะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะหรือใครเข้ามาชมผ้าที่ร้านได้นะคะร้านอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะอ่าต่อไปเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสนะ สวยมากๆค่ะสีโอรสนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะไม่แพงเลยนะคะถูกมากๆต่อไปเป็นชมพูนูด ชมพูนูดค่ะ ลายน้อยๆลายดอกชบานะคะ สวยมากๆนะคะเป็นลายยอดนิยมนะคะขายดีตลอดนะคะลายนี้นะคะลูกค้าจะชอบมากเปรี้ยวก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรลูกค้าจะชอบลายดอกชบามากกว่าลายอื่นนะคะเพราะว่าเปรี้ยวทำมานะมันจะมี ลายดอกต่างๆนะคะแต่ขายสู้ดอกลายดอกชบาไม่ได้เลย ต่อไปเป็นชมพูนะคะตัวนี้ใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสวย นะคะตัวนี้นะชมพูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นนะคะ สวยมาก สีบานเย็นนะคะแจ่มสีนี้แจ่มสวยค่ะ สวยจริงๆต่อไปเป็นชมพูปูนค่ะ ต่อไปเป็นชมพูปูนนะคะสวยมากค่ะชมพูปูนก็สวยนะ สวยมากๆค่ะชมพูปูนนะตัวนี้นะ ค่ะ ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะตัวนี้เป็นเหลืองดอกบวบนะคะเป็นเหลืองสดนะ ตัวนี้เป็นเหลืองสดนะคะใครสั่งขอให้สั่งเป็นเหลืองสดนะมันเป็นออกเหลืองดอกบวบค่ะนึกออกไหมคะเหลืองดอกบวบนะ ผ้ากว้างสองเมตรทุกผืนนะคะ สวยไหมคะสีเหลืองนะต่อไปเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ เป็นเหลืองมัสตาร์ดค่ะ อ่าเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ลายน้อยทุกผืนนะคะใครหาลายน้อยราคาไม่แพงนะคะตัวนี้เลยแล้วใช้ได้ตลอดซื้อใช้ซื้อฝากซื้อเป็นของขวัญช่วงสงกรานต์นี้ได้เลยนะคะต่อไปเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้เป็นฟ้าสดนะ สีฟ้านะ สีฟ้าลายดอกชบานะคะตัวนี้นะ สีฟ้านะคะ ต่อไปเป็นฟ้าเข้มนะคะ ฟ้าเข้มออกน้ำเงินนะคะตัวนี้นะฟ้าเข้มนะ สีฟ้าเข้มค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสีฟ้านะ ต่อไปนะคะสีฟ้านะ สีฟ้านะ
มันมาผิดที่
ต่อไปนะคะ เป็นสีกรมนะคะ สีกรมค่ะ ตัวนี้เป็นสีกรมนะ สวยมากสีกรมนะคะ สีกรมจ้ะ กว้างสองเมตรทุกผืนนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะ สวยมากสีม่วงนี้สวยนะคะ สีม่วงมีมีประมาณสี่เฉดนะคะเดี๋ยวแม่จะบอกแต่ละม่วงให้นะ อ่า นี่สีม่วงนะคะเป็นม่วงนะ สวยมากๆค่ะ ต่อไปเป็นสีเทานะเทาอมม่วงนะตัวนี้นะ เทาประมาณว่าสีเหมือนเทาอมสีเผือกอะค่ะม่วงเผือกอะเทาเทาอมเผือกนะตัวนี้นะ สีเทานะคะตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นม่วงมันม่วงค่ะ เป็นม่วงมันม่วงนะคะตัวนี้นะ เป็นม่วงมันม่วงนะ อ่าสวยมากสีม่วงมันม่วงนะ ดูใกล้ๆนะคะม่วงมันม่วงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นม่วงเข้มคือสีที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะเป็นม่วงเข้มนะตัวนี้นะมันคือม่วงเดียวกันนะถ้าใครสั่งให้สั่งเป็นม่วงเข้มนะคะตัวนี้นะ ตัดออกมาสวยนะตัวนี้ เนี่ยค่ะเป็นสีที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะสวยมากๆเลยค่ะ โอเคใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม นะคะอย่าลืมดู อี พี ด้านบนซ้ายมือนะคะสีแดงๆนะจะได้รู้ว่าสั่งตัวไหนนะคะขอบคุณมากค่ะ